สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับจีนะฮะก็วันนี้เรามากับเจ้า SwellTech Premier Blackout นะฮะ ตัวนี้ไซส์อยู่ที่ 40 มิลนะฮะ wheelbase อันนี้ผมไม่มั่นใจ เป็นของพี่เขานะฮะส่วนสปริงพี่เขาก็เปลี่ยนมาพี่เขาน้ำหนัก 60 ส่วนผมน้ำหนัก 80 นะฮะส่วนสูงผม 183 นะฮะ ก็โดยรวมแผ่นสวยมาก แล้วก็ ด้านบนก็สวย สวยจริงๆสวยมากให้ดูรายละเอียดใกล้ๆ นี่ รายละเอียดทักหน้า ทักหลังนะฮะนี่ ครับผม ก็ เราจะมาลองเล่นดูว่า feel มันเป็นยังไงบ้าง ราคาตัวนี้ตอนนี้อยู่ประมาณ 23,000 กว่าบาท มั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ก็ ไปกันเลย let's go ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมา test เจ้า SwellTech Premier Blackout กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไป กับน้ำหนักคน 80 นะฮะ สวยสวยสวย ไป เอาแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ไปลองสัมผัสเจ้า SwellTech ตัวนี้มา ก็ โอเคครับเยี่ยม feel การเล่นดีมากแต่ว่าใช้แรงเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แผ่นตัวนี้ผมว่ามันเหมาะกับ คนที่ทั้งเพิ่งเล่นทั้งเล่นเป็นแล้วทั้งเป็นโปร เพราะว่ามันก็ ถามว่ามันคล้ายๆเซิร์ฟสเก็ตทั่วไปหรือเปล่าแบรนด์ต่างๆในท้องตลาด ทุกวันนี้นะฮะผมว่ามันก็คล้ายๆกันแต่ว่าแค่เจ้าตัวนี้มันจะมีความแบบเป็น simulator ทางทะเลมากกว่า มันจะแบบค้าแบบไปวิ่งเร็วๆตรงๆเร็วๆอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่เหมาะเนาะมันเอาไว้เล่นแบบ carve สวยๆ snap หรือว่า 360 หรือว่าแบบ 180 อะไรพวกนี้ครับผมว่า มันเหมาะกับการไปเล่นแบบนั้นมากกว่า อันนี้ก็เป็นความรู้เด็กน้อยนะฮะผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันแต่ว่าก็มาแชร์ประสบการณ์กัน ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ จบเท่านี้ แผ่นแม่งดีแล้วก็ราคาตอนนี้กำลังลงด้วยเท่าที่ผมได้ยินมาหรือว่าไปดูในท้องตลาดมาเนาะ ก็เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม